สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวเนาะ แปลง บ้านสวนการเกษตรเนาะ บนพื้นที่1ไร่กว่าๆเนาะ ในเขตตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู แปลงนี้อยู่ ใกล้ๆกับหมู่บ้านคืมชาติ ใกล้กับสำนักงานขนส่ง ก็ มีการพัฒนา ตรงที่ดิน มีการถมขึ้นมาประมาณงานกว่างานครึ่ง แล้วก็เจาะน้ำบาดาล ขอไฟชั่วคราวลงมา ปั๊มน้ำบาดาลเนาะติดซับเมิร์ส เดิน หัวสปริงเกอร์ใส่กับต้นไม้ทุกต้น เพื่อมีพี่น้อง เนาะ เพื่อนๆที่ว่ามองหา ที่ดินสร้างบ้านสวนการเกษตร ในเขตอำเภอเมืองหนองบัวลำพูทางเข้าออกสะดวกสบาย เป็นทางใหญ่เชื่อมระหว่าง หมู่บ้านคึมชาติไปหา วัดหนองปลาขาวนะครับผมหรือว่าวัด สะพังทองใช่ไหมผมจำชื่อวัดไม่ได้ ก็ ลองผ่านๆมาชมดูครับผม เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งฝั่งโน้น ก็ถูกแบ่งให้เพื่อนๆไปแล้วประมาณ เกือบถึงไร่เนาะ ฝั่งนี้จะไร่กว่า ก็มารีวิวให้ดูเผื่อมีท่านใดสนใจหรือชอบ อยากจะสร้างบ้านสวน ที่ว่าไม่ต้อง ไปพัฒนาด้วยตัวเองเนาะตอนนี้ผมพัฒนาไว้เรียบร้อย เผื่อมีการ ซื้อเซ้งต่อ เหมายกทั้งเซ็ต เนาะครับ ผมจะตั้งงบไว้ อยู่1,200,000 บาทนะไม่ให้ต่อ เพราะว่า ปรับพื้นที่มาเยอะแล้ว3 ปีแล้วนะ พยายาม ปรับพื้นที่ ก็ดูแลผืนนี้มา3 ปีแล้ว แต่เพิ่งจะลงต้นไม้ไปเมื่อ ปีนี้แหละ ต้นมะพร้าวลงไปต้นปีนี้64นี่ ตอนนี้ต้นมะพร้าวก็โตแล้วนะ ลงมา30 ต้นเนาะแล้วก็มีไม้อย่างอื่น ผสมผสานเนาะ ก็สร้างบ้านสวนแหละกำลังขุดคลองน้ำ เนาะที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง23 เมตร23 เมตรโดยประมาณเนาะ ก็ความลึกอยู่80 กว่าเมตรนะประมาณ85 เมตรเนี่ยแหละ เผื่อมีท่านใดมองหาเนาะ อยากจะสร้างบ้านสวน อยากเอาไปดูแลต่อ ก็สนใจลองสอบถามเข้ามานะครับผม ไม่แน่อาจจะยกให้ท่านไป ดูแลหรือพัฒนาต่อได้นะ ท่านที่มองหา ที่สร้างบ้านสวนอยู่ใกล้ๆตัวเมือง ในเขตตำบลโพไซอำเภอเมือง อยู่ในการปกครองของตำบลหนองไผ่ศูนย์ละครับผม1 ไร่กว่าๆพร้อมน้ำบาดาลพร้อมต้นไม้ พร้อมดูแลต่อไปก็ ไม่เกิน3 ปีแหละ มะพร้าวจะออกดอกให้ผลแล้วแหละ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามมานะ ผม ประเมินราคาตั้งอยู่ที่1,200,000 บาท เนาะ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามนะ มีเวลาจำกัด คือ มีหลายๆ ท่านเนาะผ่านมาแวะ อยากแบ่งเนาะ คือผมก็ไม่แบ่งแล้วพอแล้ว เพราะที่ผืนนี้ผมแบ่งไว้เป็น4 ใบ เป็นใบใครใบมันนะยาวเข้ามา แล้วก็มีถนนพาเข้ามาตรงนี้ มาถึง ตรงนี้ ถนนเข้ามา หน้ากว้าง5 เมตร ลึกเข้ามา50 เมตร ถนนนี้ยังไม่ยกนะครับผม ยังไม่ยก แต่ว่าต้องกันไว้ทำถนนแหละ สร้างบ้านสวนการเกษตรเนาะ มองหาที่ดินก็ลองสอบถามเข้ามานะครับผม ถ้าไม่ชอบแปลงนี้ก็มี แปลงที่ยังไม่พัฒนาก็มีครับผม แต่ว่ากำลังแบ่งที่ดินอยู่ 15 ไร่ จะแบ่งออกมาเป็น3 แปลง 3 ใบใหญ่นะครับผม ก็ 3 ใบนี้ขายรวมกัน ทั้งหมดเลยเหมาหมดเลย เรื่องราคาติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม ก็แปลงนี้ คือผมตั้งราคา ไม่เกินสิ้นปีนะ ถ้าเกินนี้ก็งดนะครับผม เพราะว่า มีหลายๆท่านเข้ามาสอบถาม จุดประสงค์แบบไหนก็ติดต่อเข้ามาถามโดยตรงเนาะ ผมตั้งราคา1,200,000 บาท ไปโอนเอง เจาะน้ำให้แล้ว เดินน้ำ เดิน สปริงเกอร์ใส่ต้นไม้ทุกอย่าง ปลูก ขนุน ต้นติ้ว ต้นข่า ต้นกล้วย มะพร้าว พร้าวน้ำหอม 30 ต้นเนาะ ผมปลูกระยะห่าง โดยประมาณก็7 คูณ 7แหละครับผม คือเผื่อ ผมจะลงมะม่วงแถวกลางเนี่ย แถวกลาง ผมจะแถมให้นะ มะม่วงครับผม แถมให้50 ต้น พอ แถมเยอะไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ลงหรอก ก็ ปลูกฝั่งละ25 ต้นพอ ถ้าปลูกเยอะ เดี๋ยวจะปลูกอย่างอื่นไม่ได้ ก็ ข้างหน้านี้ก็ถมเรียบร้อย ถมมา60,000กว่าบาท ถมข้างหน้า ถมจากพื้นดินขึ้นมาโดยประมาณ80 เซนแหละ เสมอกับถนน ลาดยางด้านหน้านู้นพอดี ครับผม ยังไงก็สอบถามเข้ามาดูครับผม รีวิว คือ ถ้าสนใจ ก็ อยากเอาไปดูแลเนาะ อย่าว่าขายเลยครับผม คือเอาไปดูแลต่อ เพราะว่าผมก็พัฒนามา เยอะเหมือนกัน ทั้งเจาะน้ำทั้งถมดิน ทั้งปลูกต้นไม้ แล้วก็ กำลังว่าจะสร้าง เป็นศาลาหรือกระต๊อบหลังเล็กไว้ให้อยู่ สักหลังหนึ่ง ตรงนี้ยังไม่ได้รื้อออกมาครับผมตรงนั้น คือมีเพื่อนบ้านแหละครับ มีเพื่อนบ้านมาอยู่ข้างๆนี้ แต่ยังไม่ได้เข้ามาพัฒนาเนาะ แต่ของผมคือพัฒนาเรียบร้อย ก็พร้อมที่จะดูแลต่อได้เลย ครับผม ฝากทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ชอบ เกี่ยวกับ บ้านสวน ที่ดินสร้างบ้านสวน คือ ไม่ต้องทำอะไรมากมาก็ดูแลต่อเลย แต่รั้วไม่ได้ทำนะครับผมรั้วผมยังไม่ทำ ทำรั้วไม้ไผ่ เนี่ยต้นมะพร้าวก็ พร้อมที่จะเจริญงอกงามแล้วครับผม ไม่ต้องเสียเวลาไปทำใหม่ คือดำเนินการต่อได้เลย น้ำประปา เอ้ยไม่ใช่น้ำประปาดิ น้ำบาดาล เจาะเรียบร้อย เจาะ57 เมตรเนาะ ผมหย่อนลงไป 50 เมตร หย่อนลงไปใต้น้ำนะ submerse 1แรงครึ่ง ผมใช้ท่อไอ อะไรนะ ท่อ PVC เนี่ย นิ้วครึ่ง เนาะ ที่จริงผมสั่งไปรุ่น2นิ้วแหละ แต่เขาส่งมาแบบนี้ก็เลยใช้ไปเลยขี้เกียจ ตีไปเปลี่ยนใหม่ submerse แรงครึ่ง ปั๊มน้ำได้ตลอดทั้งวันครับผมไม่ต้องกลัว ไม่มีแห้ง กล้วยก็ลงกล้วยหอม เอ้ยโทษที ลงกล้วยน้ำว้าเนาะ ประมาณ50ต้น ลงไว้แล้ว ก็ ขุดคลองว่าจะเอาผ้ายางมาปูทำเป็นบ่อ พัฒนาให้ เผื่อมีท่านใดมองหา ที่สร้างบ้านสวนเนาะ เหมาะกับ ท่านที่ทำงาน ประจำทำงาน ราชการอยู่ใกล้ๆเมืองนะครับผม จากนี้เข้าตัวเมืองก็7 กม.เนาะ ต้นขนุนก็ปลูกแล้วเนี่ย อีกไม่กี่ปีก็ จะให้ผลแล้วแหละ ครับผมบำรุงดีๆ ผมใส่ฝุ่นขี้งัว มะม่วงน้ำดอกไม้ก็ลงแล้วเนี่ย ก็มีหลายอย่างเนาะที่ลงไปเพื่อ มองหาที่สร้างบ้านสวนบ้านอยู่การเกษตรหรือ ที่พักผ่อนในอนาคต เนาะ ผมเหมาให้ทั้งแปลงเลยนะ1,200,000 บาทแต่เวลาจำกัด ภายใน64เท่านั้นเนาะ ที่ดินแบบนี้หายากแล้วนะครับผม คือทาง เข้าออกสะดวกสบายรถยนต์วิ่งเข้าเนี่ย ผ่านไปผ่านมา เพราะถนนเส้นนี้กำลังถูกพัฒนาเพราะว่าเป็นถนนเข้าไปตำบล หนองว่า กองแปม หนองสวรรค์เนาะ ไปวัดหนองปลาขาวเข้าไปนี่ได้เชื่อมออกสุขเกษม ไปได้หลายอย่างฟึกเฟ้ยนาเริงครับผม ก็มีต้นแคต้นมะยมผมปลูกเตรียมไว้หมดแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมากเนาะคือ พร้อมไปพัฒนาต่อเลย ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ ผมก็ ขอฝากทุกท่านล่ะครับผมที่มองหาที่ดิน สร้างบ้านสวนครับ ดูจากหน้าทางเข้าไปนะครับผม ก็ถมเสมอถนน สวยๆงามๆ มีเพื่อนบ้านนะครับผมไม่ได้อยู่ลึก ก็ เผื่อมีท่านใดสนใจก็ลองสอบถามได้ครับผม 093 635 6141 093 635 6141 ตะวันนะครับผม